สบายดีพอไหมพี่เนาะเอาชิพ้ามาเบ่งเนาะน้องหน,งนามธรรมศาสตร์น้องกูน้องป่าของสาบานเท่านี้แหละวันนี้จะเป็นน้องหนามธรรมศาสตร์เลยเนาะบรรยากาศวิวสวยงามไปพี่เนาะนี่เพิ่น,ะน,นกะจะเลี้ยงป่าแบบธรรมศาสตร์เนาะปล่อยไว้แลวก็เกือดแดงโบกเกือดแดงนะ วิวงามไยพี่น้องอันนี้ก็คือเขียต้นบทบบานนอกของลาวฮาเนาะปลาที่่าเพิ่นปล่อยก็จะเป็นปลาไนปลาไนปลานิ่นปลาปากเนาะปลาที่่าส่วนลายเพิ่นปล่อยนะแต่มันก็มีปลาคอปลายังในธรรมศาสอยู่ ือจังะเฮ็ยนหนามน้องนี่เนาะน้องจะเป็นหนามธรรมศาสาตร์ด้พี่น้องมันจะพุทธขึ้นมาจากดินเนาะหนามน้องที่ว่าเฮหยนแต่ละน้องเนี่ยทุกทางนี่ก็มีหลายหลายน้องเนาะมันจะเป็นหนามที่ว่าพุทธขึ้นมาจากธรรมศาสตร์บานเท่าสีเอิญนหนามออกบอ่อเนาะทั้งบานเฮาเอิญหนามออกบอ่อมันพุทธขึ้นมาจากธรรมศาสตร์เลยจากพื้นดินเลยหนามนี่จะบ่บเนาะ ส่วงยงม้มแหลมมันจะจะบกลงไปหน่อยนึงแต่กระน้่นนมโบเทิงขันแหงเนาะน้่มโบขาดมันจะมีตลอดปีน้านี่ก็คือไซเน,นาะหนั่มที่ไซยไ้อนเสื้าไปเบิ่งอ่าบอนที่ว่าปากบอมันเนาะบอน้่มที่ว่ามันฟุดขึ้นมาเตะดินแต่บงเอาไว้สีทายาเย็นหรือบ่พอหยามันคุ้ม เดี๋ยวสิแวนกล่องไปทางหนาเลยเด้อพี่น้องนี่คือจุดนี่เนาะเพราะว่าเขตบ้านเฮาม,มันมีลายบอ่อลายบอ่อหนามชุดนี้ที่เฮาเห็นทางหนานี่จะเป็นบอ่อหนามเนาะสายน้มเทีว่วมันพุดออกมาเทียเฮาคือสิบ่เห็นดอกเพราะว่ามันมีต้นผักตบเนาะต้นผักตบเกิดขึ้นร้ายแล้วมันบดบัง นี่เลยคือชุดที่ห้ายืนอยู่นี่เลยพี่นนองมันจะเป็นบอ่อหนามท่ว่ามันไหลพุดขึ้นมาตลอดปีเนาะนี่คื่จางบอลน,นี่หนามจะพุดขึ้นมาตลอดปีเะคได้ใส่ตลอดปีเนาะป้าสะท้นก็ได้ใส่พนุนซอยพุนประโยชน์จากมันตลอดปีเนาะนี่มีพักกันจองมีพังหนอกเนาะ แล้วมันจะเป็นน้องธรรมศาสตร์เลยบรรยากาศดีดูเป็นดินลมพักการจองจะร้ายเนะาะการจองพักตบสมารถกินด้เบิดเอาพี่เนาะเพราะว่าตอนยังหน่อยตะกี้เท่ากับเมาเก็บพักเก็บหญ้าเจ้าเนี่ยแหละไปอสุบไปยังไปเห็ดสุบเนี่นยแสบเนาะพักตบ พักการจองเนาะอยู่ทางไทยก็คือจีเอิญคือกันนั่นแหล,ละแลอยู่ฟังทางเทิงเนาะฟังทางเทิงจะมีอีกบอ่อหนึ่งที่ว่าน้นาม,มันพุดออกมาจากพื้นดินนะน่ะน้มในเจะบโบเมนหนามมาจากหุ่ยหนามเนาะตัวนี้เห็นป็นหนามธรรมศาสเลยหนามจะไซสเนาะ หนาสัยแต่ว่าป่าทั้งเขตนี้เขาจะเหลียงโตใบใหญ่บันดเดเดอพี่น้องเพราะว่าป่านี้มันจะมักทั้งอากาศอุ่นร้ายกว่าทั้งเขตอากาศอุ่นอากาศหอน,นี่มันสีใ่ไว้ีกว่วเนี่ยป่าเพิ่นือจังจะเพิ่นกระเฮือนเฮื่อนไทน่เนาะเพื่อนเพิ่นเนี่ยกับวิวลักล้านพี่น้อง ปิวดีเนาะอยู่กับธรรมศาสตร์ยามมีบุญมีงานเพิ่นกาจจมาหลินกินซุ้มแซวอยู่นี่อันนี้ก็เป็นอีกน้องหนึ่งเนาะปากบอ่อจะอยู่น้องเท่งนนะ่นเนาะจุดติวานะมันพูดขเกินมากแต่ว่าเข้ากับสิวเดไปทไทยห้เบิงเพราะว่ามันไปเนี่ ขันเรามีเวลาเหมือนนะเขาจะพาไปเบิงจุดที่ว่านามันพูดออกมาเนาะนี่เลยบรรยากาศอุดมสมบูรณ์เนาะบ้านเฮามีหน้ามีป่าบรรยากาศรอบๆ มื่อนี้กระชีึมฝ่าคึมฝนเนาะเพราะว่าเมือน,นี้แดดบ่อยดีไปนไยเป็นคือจังฝนสีตกนี่แหละคือน้องที่เราเห็นอยู่นี่ประมาณสีหาน้องเนะี่ก็แมนคล้องพื้นบนเนาะคลองเสียโทนคลองแม่วันหมดละมันจะมีน้องลลยน้องเนาะจะมีบ้านกลางน้องเนดะ้แต่ว่าบมีคนอยู่หรอกมันจะใส่เป็นบอน พักเศรา้าเวลามีแข็มีคนมายามเนาะมาเยื่อมายาม,ม,ายามเพิน่นกับมานั่งลินอยู่นี่แหละบรรยากาศดีพี่น้องเนี่ยไปไดังใดกับเขียวงามเนาะบรรยากาศล้อมน้องนี่ก็จะเป็นสวนกาแฟเนาะเรือว่ากาแฟจะมีต้นกาแฟหลายเนาะน โอ้งามลายพี่น้องเลยธรรมศาสตร์เดี๋ยวมาเดินเดนเดี๋ยวมาสูดรบรรยากาศธรรมศาสตร์เจษิก็มีแห้งเนาะนอยู่ทางนั้นก็จะเป็นวัดเนาะเป็นวัดเพิ่นกติดกับน้องผัวน้องป่าของศาวบ้านเราเลยเดี๋ยวเ้าสีผ้าย่างไปเบิ่งต้นกาแฟนเนาะต้นกาแฟต้นกาแฟน,นี่แหละ ต้นกาแฟนี่ทางบานท่าสีอื่นเป็นต้นกาแฟกลางเนาะภาษาชาวบ้านท่าภาษาชาวบ้านท่าอื่นต้นกาแฟกลางแต่ว่าซับซื้อทางกลางจะเป็นพันโลบัตตาเนาะนี่ต้นกาแฟพันโลบัตตาองค์พนนี้ดกพี่เนาะนี่ ราคาดีเนาะส่องนี้ราคาดีกาแฟกับเป็นราคาดีชาวสวนกับมีเหง่ามีแห้งมีกำลังใจเห็ดเบียกสูเบียงเนาะนี่หาทุกดกพี่หนอนี่กรเริ่มซุกเนาะแต่ว่ายัางบ่ทเทนเทงยามทีว่าเก็บเกี่ยวตัวนี้มันจะเดี๋ยวว่ามันได้หับหนามดีมันก็นเลยซุกก่อนโมเนาะ แต่ว่าปกตินี่เราดูเก็บเกี่ยวบนจะโตกอยู่ยเ,ยเดือน12หรือว่าเดือนหนึ่งเนาะของทุกๆปีนี่โอ้งามหลายไปเนอะกาแฟมันต้นกาแฟมันทือทัศนนี่จะมีเฉพาะอ่า พันโลบาตตาเนาะคือสาบสากลบ้านเ่าเอินกาแฟกลางลนงางั่นแหละดกจนือบากงวดพี่น้องสวนเป็นดกแห้งเนาะปีนี้กระกว่างเติบเด้สวนเป็นนี่ปีหนึ่งเป็นสิทดิ์ไเงินไหลแหละครับกาแฟนี่งามลายงามายนี่ธรรมศาสตร์บ้านเ่าเนาะ มาตกหลายของฝนปีนีะน้ำไหลน้ำสวนสูตรอากาศธ,ธรรมศาสตร์เนาะ เอาอสำหรับคลิปเฮ่ากับสีประมาณนี้เนาะพี่น้องกับสำหรับผู้ใดสนใจยังเนาะสนใจยังแหลือกับอยากให้เราถ่า,ายยังกับคอมเมนต์ไว้ได้เด้อเดี๋ยวเราจะไปถ่ายเจาะจงโดยเฉพาะสิ่งที่ว่าสนใจว่าจะเป็นการปลูกพักหรือว่าอ่านะสนใจแรงหนาธรรมชาติอยากเย็นบอนที่วะหนามันพุดขึ้นมาเนาะเอากระสีไปถ่ายให้ ได้กับพี่น้องว่าทั้งฟังเล่าหรือว่าฟังไทยเนาะสวยติดตามเนาะกดติดตามให้ดเพื่อให้เขาเป็นกำลังใจให้เขาสางคิปต่อเนาะเพราะเ่าเขเป็นคีื่อเตอมมือใหม่กพบท่านมีประสบการณ์เนาะอย่างมุมกล่องมุมได้ที่ว่ามันบงงามกับอีคอยเปลี่ยนแปลงไปเนาะ,ะปรับปรุงให้มันมีคุณภาพขึ้น ทีว่าเหลืองเสียงหลบกวนบอตอนนี้ก็ยังบอท่านมีขท้นห่อนว่าสีสื่อไม่มาใส่เนาะอากาศอา,า,ศอา,าจารย์ได้ก็ขอบใจเพราะแม่พี่หนองที่ว่าหับสมคลิปมาหอดจุดนี้เนาะ